วันนี้เราจะมาทำเมนูน้ำพริกกว่างกันนะคะ โอมือโชเปอร์ สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณยายเก็บดอกไม้ให้นะคะ ไม่รู้ภาษาไทยเรียกว่าต้นอะไร นี่ค่ะ ลักษณะต้นและดอกมันเป็นแบบนี้นะคะ จะคล้ายๆต้นวาสนาเนาะ นี่คุณยายก็ทำการเก็บเลยนะคะ คุณยายบอกว่าเอาไปลวกแล้วจิ้มน้ำพริกอร่อยมากค่ะ นี่ได้มาแล้วถือว่าเยอะอยู่นะ จากนั้นเรามาคั่วกว่างกันนะคะ จะบอกว่ากว่างนี่ก็สุกยากเหมือนกันนะ อันนี้เราจะใส่เกลือลงไปด้วยนะ เพื่อเพิ่มรสชาตินิดหน่อยนะคะ สุกแล้วหน้าตาก็จะประมาณนี้แหละ จากนั้นเรามาคั่วพริกกันต่อนะ เราจะใส่กระเทียมลงไป 2 กลีบเด้อ ระหว่างนั้นเราก็จะเอามะเขือเทศเสียบไม้แล้วเอาไปเผาค่ะ ระหว่างนี้เราก็จะทำการแกะปีกกว่างแล้วก็เอาหัวออกด้วยนะ เวลาตำมันจะได้แหลกง่ายๆเนาะ เพราะว่าหัวกว่างมันแข็งมากนะคะ หน้าตาหลังแกะก็ประมาณนี้ค่ะ เสร็จแล้วเรามาตำในส่วนของเกลือกันเลย จากนั้นเทพริกลงไปตำต่อค่ะ เสร็จแล้วเอากว่างลงไปตำเลยค่ะ ตำให้แหลกเลยนะ ระหว่างนี้เราก็จะตั้งกระทะเพื่อที่จะทำการลวกดอกไม้อันเมื่อกี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ตำไปเรื่อยๆนะ พอแหลกได้ที่แล้วเราก็ใส่มะเขือเทศลงไปนะคะ จากนั้นตำต่อค่ะ ตำให้เข้ากันเหมือนเดิม จากนั้นเรามาซอยผักอีหลื่นและตึกเลอล่าใส่ลงไปด้วยกันเลยนะคะ นี่ค่ะหน้าตาที่ได้ จากนั้นเราใส่ผงนัวลงไปตามใจชอบเลยนะคะ จากนั้นเรามาตำคลุกเคล้าให้เข้ากันอีกที เสร็จแล้วเรามาตักใส่ถ้วยพริกกันเลย นี่ค่ะหน้าตาที่ได้เป็นอันน้ำลายสอ ส่วนน้ำเราก็เดือดแล้วนะ เรามาใส่ดอกไม้ลวกลงไปเลยค่ะ พอสุกได้ที่แล้วเรามาตักใส่กะละมังพร้อมเสิร์ฟค่ะ กับข้าวเย็นนี้มีแค่น้ำพริกกว่างกับผักลวก แต่ก็อร่อยนะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ